เอาละทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shun Raiden วันนี้เราจะมาทำ Tutorial ทำให้สิ่งของนั้นเรืองแสงทั้ง Eevee และ Cycles โอเคไปเริ่มกันเลย อย่างแรกเราลบไฟออกก่อนเลยฮะ เราไม่ใช้อยู่แล้ว แล้วเราก็สร้างพื้นมาเพื่อเปรียบเทียบนิดหน่อย ไม่มีอะไรมาก ต่อไปเราก็เข้าไปที่ Material เลยนะฮะ Material เนี่ยวิธีทำเรืองแสงแบบง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือเลื่อนลงมา แล้วก็ไปที่ Emission นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้น อ่ะ ตอนนี้เรายังไม่เห็นนะ เราต้องเข้าไปที่ Rendering Display ก่อนนะครับ หรือไม่ก็ไปที่ Material Preview ก็ได้ แต่ว่า Material Preview เนี่ยจะไม่เห็นเงา ไม่เห็นความเรืองแสงเปล่งออร่าของ Cycles เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปที่ Rendering นะครับ ถึงแม้อันนี้จะเป็น Eevee ก่อนก็ตาม โอเค ต่อมาเราก็มาเพิ่ม Emission อ่ะ ทีนี้เรืองแสงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเนี่ย Eevee เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งคือฟังก์ชัน Bloom นะครับ เห็นไหมฮะว่ามันจะมีออร่าเรืองแสงมา สามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับว่าอะไรยังไง แล้วก็มีเปลี่ยนสีออร่าได้ด้วย โอเค ต่อมาเราลบอันนี้ทิ้งไปเลย เราจะสร้างน้องลิงขึ้นมาเพื่อทำให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจะใช้แบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นคือ เห็นไหมฮะ ไม่เห็นอะไรเลยฮะ ใครบอกเห็นนะผมตีนะ นี่ครับ จริงๆแล้วมันมีความ อ่า โค้งความลึกความเงา เออ แต่ว่าพอเรืองแสงแล้วเนี่ย มันไม่เห็น ใช่ของเรืองแสงมันไม่ควรจะมีเงาถูกไหม แต่ว่าเราอยากให้มันเห็นสิ่งของที่เราปั้นถูกไหมครับ
Yeah.
อ่า ผมขออนุญาต subdivision น้องลิงแป๊บนึง Control สองนะครับ แล้วก็ shade smooth ไป ต่อมาเราจะทำให้น้องลิงเนี่ย อ่า เห็นสัดส่วนของหน้าในโหมด Eevee กันครับ ไปที่ Shading เลยฮะ เราจะใช้ Mix Shader เผื่อใครไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ซูมให้ <laughs> ผมมีปัญหามากเลยนะ เวลาแบบดูช่องต่างชาติแล้วแบบเขาแบบเปิดไปเล็กนิดนึง แล้วผมมองไม่เห็นอ่ะ เออเออนะเพราะฉะนั้นจะแก้ปัญหาของทุกคนเองนะครับ พูดมากน่ารำคาญ ผมรู้ แต่ผมก็ยังจะพูด โอเค ตอนนี้หลังจากนั้นเชื่อมนะฮะ เชื่อมเชื่อมตามผมเลยฮะ ต่อไปจะเป็น อ่า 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 emission ครับ emission เพราะเราจะทำให้เรืองแสงเนาะ เออ ผมลืมโทษที โทษที
Yeah.
คนเราก็มีลืมกันได้บ้าง ถึงแม้ว่าใช้บ่อยก็ตาม ต่อไปเราจะใช้ color ramp ครับ เพื่อจะทำให้เป็นเงานะ เอา color ramp เอา color มาเชื่อมกับ fac นะฮะ แล้วต่อไปเราก็ใช้ อ่า light weight layer weight ไม่ใช่ light weight โทษที พูดผิดถูกเอ้ย อ่า ไป fencing ไปที่ fac เลยครับ แล้วก็อันนี้ปรับไปสัก ศูนย์จุดสอง ครับ ต่อไปเราจะเพิ่ม strength ให้กับ emission ครับ มันจะได้เห็นเรืองแสงมากขึ้น ผมปรับสัก ห้าสิบ แล้วกัน โอเค อย่าลืมนะฮะ ปรับไปที่ render นะฮะ ต่อไปเราก็เข้า ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า เพราะอะไร เพราะทำไมมองไม่เห็น เพราะว่า เพราะว่าอันนี้ยังเป็นแปดอยู่ครับ อันนี้ต้องปรับเป็นหนึ่งครับ เออ ผมก็ลืมปรับคืนไง คนเราก็มีผิดพลาดกันได้บ้างป่ะ เออ <laughs> โอเค ทีนี้เราก็จะได้น้องลิงที่เรืองแสงและมีเงา อันนี้จะเป็นเปรียบเทียบระหว่างน้องลิงที่ไม่มีแสงกับน้องลิงที่มีแสงฮะ เห็นไหม เออ โอเค เห็นนะครับว่ามันเรืองแสงแล้ว เดี๋ยว เพื่อความชัดเจนของ นี่ อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้ของ Eevee เสร็จแล้วฮะ อ่ะ ทุกคนเตรียมแคปนะฮะ เตรียม เตรียมแคปนะฮะ แคปไว้ใช้ได้นานๆนะฮะ ใช้ได้นานๆ อ่า เดี๋ยวจัดก่อนนะฮะ เออ เออ อ่ะ แชะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ทุกคนแคปไปแล้วฮะ อันนี้เป็นของ Eevee นะครับ อย่าลืม Eevee เนี่ย ถ้าเปิด Bloom ไว้จะได้เรืองแสงนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ ปิด Bloom ได้ฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Cycle กันดีกว่า ทีนี้ตัว Cycle เนี่ย ใช้ของ Eevee ได้ไหม มันก็ใช้ได้ครับ แต่ว่ามันก็มีอีกแบบหนึ่งที่ผมแบบอยากจะแนะนำ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ต่างกันมากก็ตาม อืม มัน มันก็ต่างแหละ จริงๆแล้วนะ <laughs> เอ่อ อันนี้มาปรับแบบหลาย หลายอย่างใช่ไหม จริงๆอันนี้ก็สวยกว่านะเนี่ย ทำไปเล่นไป อ่า อันนี้เล่นสีได้ด้วยเนี่ย โอ้ โอ้ ใช้ได้สองอันเลยเหรอ โอ้ ความรู้ใหม่นะเนี่ย จริงๆแล้วผมใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าแบบนี้ถามว่าใช้ได้ไหม <laughs> ใช้ได้เหมือนกันครับ ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ถ้า ถ้าไม่อัดคลิปนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย โอ้ ขอบ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม แล้วก็มีความรู้ใหม่ไปด้วยกัน ไปเราบอกอีกอันหนึ่งแล้วกันที่ ผมใช้ประจำสำหรับ อ่า Cycle นะครับ มา สร้าง Material ใหม่เลยฮะ อ่า อ้าว อันนี้ไม่เปลี่ยนตามแล้วฮะ What Hello โอเค กลับมาละ <sighs> เมื่อกี้ใช้เวลาสักพักเลย ก็คือ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอผมเข้า shading ใช่ไหม แล้วแบบ ผมเปลี่ยน Material เป็นอันอื่นอะ แล้วมันไม่หาย <laughs> ผม ผมงงมาก ว่ามันไม่ ไม่เปลี่ยนเป็นอันอื่น แบบผมกด new ใหม่ แล้วมันก็ไม่แบบ ไม่ขึ้นแบบนี้ให้ผมอะ เพราะฉะนั้น ช่างมัน โอเค เรามาอัดกันต่อดีกว่านะครับ เอาลุกทำไมนะ <laughs> ต่อไปเป็นของ Cycles นะครับ Cycles เนี่ยเข้า Material เลยครับผม Cycles ก็ใช้เหมือนกันนะครับ ทกอะไรแล้ว เปลี่ยนภาษาก่อน Mix Shader นะครับ แล้วก็เอา Principled มาสองอัน เนาะ ขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าสำเนียงไม่ถูกหรือว่าอะไรยังไงก็ตาม แต่ช่างมันครับ ขอแค่ทุกคนทำตามผมเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว แล้วทำไมถึงมีรอเรือไม่เข้าใจเหมือนกันเอาช่างหัวมัน ต่อไปไปที่ Light Path แล้วก็ Is Camera Ray นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ อาร์ จี บี ใช่ แล้วก็ อาร์ จี บี เนี่ยไปที่ Emission ทั้งสองอันเลยครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ดัน โอ้ ดันผิดอันจะดันนี้ อ่า เรียบร้อย ทีนี้ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีแสง แล้วทีนี้ผมอยากให้แบบมันเรืองแสงมากกว่านี้ ผมก็จะปรับตัวนี้ฮะ เป็นหนึ่งร้อยไปเลย อ่า มันจะห้าสิบก็พอนะ ห้าสิบ ตัวนี้ก็เหมือนตัวที่แล้วเลยครับ สามารถ เอ้ย สามารถเล่นสีได้นะครับ โทษทีครับ เมื่อกี้ <laughs> แมว แมว แมวกัดสายหูฟัง โอเค ตัวนี้ก็สามารถเล่นสีได้นะครับ อย่างเช่น น้ำเงินแดง เป็นอะไรกับน้ำเงินแดงไม่รู้ เออ ไม่ก็น้ำเงินเขียว อ่า เล่นได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> จริงๆ จริงๆผมอัดไปรอบนึงแล้ว แต่ว่า <laughs> โปรแกรมมันไม่ยอมอัดนะครับ เพราะว่าผมเปิดโปรแกรมอื่นไว้อยู่ และทีนี้ผมก็เลยต้องมาอัดใหม่ <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันสั้นจังเลย อ่ะ แต่ช่างมันนะครับ อ่ะ ทุกคนเตรียมแคปนะครับ เดี๋ยวผมย่อย่อย่อ อันนี้เป็นของ Cycles นะครับ ไม่สามารถใช้ของ Eevee ได้ แต่ของ Eevee สามารถใช้ได้ทั้ง Eevee และ Cycles เลยนะครับ อ่ะ ทุกคน หนึ่ง สอง สาม แชะ อ่า ตอนนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีใครใจดีไปอุดหนุนผลงาน ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับ ผมจะไม่เอามาโปรโมทในคลิป เพราะมันจะทำให้ทุกคนเสียบรรยากาศ ฉะนั้นชอบกดไลค์ ใช่กด subscribe แล้วก็ไปชมคลิปอื่นได้ถ้าเกิดว่าสนใจ แต่ตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกแหละ จริงๆมีคลิปที่ผมเล่นเกมอยู่ด้วยนะ แต่ผมจะพูดทำไมก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าสนใจก็ไปดูให้หน่อยนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ